10. จุลปุณณปมสูตร ว่าด้วยพระธรรมเทศนาในคืนดวงจันทร์เต็มดวงสูตรเล็ก 91 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณปราสาทของมิคารมานตา ในบุพาราม เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้นในวันอุโบสถขึ้น15 ค่ำ คืนดวงจันทร์เต็มดวง พระผู้มีพระภาคทรงมีภิกษุสงฆ์แวดล้อม ประทับนั่งณที่แจ้ง ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคทรงเหลียวดูภิกษุสงฆ์ซึ่งนิ่งเงียบอยู่โดยลำดับ จึงรับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย อสัตตบุรุษพึงรู้จักอสัตตบุรุษหรือว่าผู้นี้เป็นอสัตตบุรุษ ภิกษุเหล่านั้นทูลตอบว่าไม่รู้พระพุทธเจ้าค่ะ ดีละ ภิกษุทั้งหลาย เป็นไปไม่ได้ที่อสัตตบุรุษจะพึงรู้จักอสัตตบุรุษว่า ผู้นี้เป็นอสัตตบุรุษ อันหนึ่ง อสัตตบุรุษพึงรู้จักสัตตบุรุษหรือว่าผู้นี้เป็นสัตตบุรุษ ไม่รู้พระพุทธเจ้าค่ะ ดีละภิกษุทั้งหลาย เป็นไปไม่ได้ที่อสัตตบุรุษจะพึงรู้จักสัตตบุรุษว่าผู้นี้เป็นสัตตบุรุษ เพราะว่าอสัตตบุรุษเป็นผู้ประกอบด้วยอสัตธรรม มีความภักดีต่ออสัตตบุรุษ มีความคิดอย่างอสัตตบุรุษ มีความรู้อย่างอสัตตบุรุษ มีถ้อยคำอย่างอสัตตบุรุษ มีการกระทำอย่างอสัตตบุรุษ มีความเห็นอย่างอสัตตบุรุษ ให้ทานอย่างอสัตตบุรุษ อสัตตบุรุษประกอบด้วยอสัตธรรมเป็นอย่างไร คืออสัตตบุรุษในโลกนี้ เป็นผู้ไม่มีศรัทธา ไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ มีสุตตะน้อย เกียจคร้าน หลงลืมสติ มีปัญญาทราม อสัตตบุรุษประกอบด้วยอสัตธรรมเป็นอย่างนี้ อสัตตบุรุษผู้ภักดีต่ออสัตตบุรุษเป็นอย่างไร คืออสัตตบุรุษในโลกนี้ มีสมณพราหมณ์ผู้ไม่มีศรัทธา ไม่มีหิริ ไม่มีโอตตัปปะ มีสุตตะน้อย เกียจคร้าน หลงลืมสติ มีปัญญาทราม เป็นมิตร เป็นสหาย อสัตตบุรุษผู้ภักดีต่ออสัตตบุรุษเป็นอย่างนี้ อสัตตบุรุษมีความคิดอย่างอสัตตบุรุษเป็นอย่างไร คืออสัตตบุรุษในโลกนี้ ย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนบ้าง ย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายบ้าง อสัตตบุรุษมีความคิดอย่างอสัตตบุรุษเป็นอย่างนี้ อสัตตบุรุษมีความรู้อย่างอสัตตบุรุษเป็นอย่างไร คืออสัตตบุรุษในโลกนี้ ย่อมรู้เพื่อเบียดเบียนตนบ้าง ย่อมรู้เพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ย่อมรู้เพื่อเบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายบ้าง อสัตตบุรุษมีความรู้อย่างอสัตตบุรุษเป็นอย่างนี้ อสัตตบุรุษมีถ้อยคำอย่างอสัตตบุรุษเป็นอย่างไร คืออสัตตบุรุษในโลกนี้มีปกติพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ อสัตตบุรุษมีถ้อยคำอย่างอสัตตบุรุษเป็นอย่างนี้ อสัตตบุรุษมีการกระทำอย่างอสัตตบุรุษเป็นอย่างไร คืออสัตตบุรุษในโลกนี้ มีปกติฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม อสัตตบุรุษมีการกระทำอย่างอสัตตบุรุษเป็นอย่างนี้ อสัตตบุรุษผู้มีทิฏฐิอย่างอสัตตบุรุษเป็นอย่างไร คืออสัตตบุรุษในโลกนี้ เป็นผู้มีทิฏฐิอย่างนี้ว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล ยันที่บูชาแล้วไม่มีผล การเซ่นสรวงที่เซ่นสรวงแล้วไม่มีผล ผลวิบากแห่งการทำดีทำชั่วก็ไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกหน้าไม่มี มารดาไม่มีคุณ บิดาไม่มีคุณ สัตว์ที่เป็น โอปปาติกะก็ไม่มี สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติปฏิบัติชอบ ทำให้แจ้งโลกนี้และโลกหน้าด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สอนให้ผู้อื่นรู้แจ้ง ก็ไม่มีในโลก อสัตตบุรุษผู้มีทิฏฐิอย่างอสัตตบุรุษเป็นอย่างนี้ อสัตตบุรุษให้ทานอย่างอสัตตบุรุษเป็นอย่างไร คืออสัตตบุรุษในโลกนี้ให้ทานโดยไม่เคารพ ไม่ให้ทานด้วยมือของตน ไม่ให้ทานด้วยความอ่อนน้อม ให้ทานอย่างเสียไม่ได้ เป็นผู้ไม่เห็นผลให้ทาน อสัตตบุรุษให้ทานอย่างอสัตตบุรุษเป็นอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย อสัตตบุรุษนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยอสัตธรรมอย่างนี้ มีความภักดีต่ออสัตตบุรุษอย่างนี้ มีความคิดอย่างอสัตตบุรุษอย่างนี้ มีความรู้อย่างอสัตตบุรุษอย่างนี้ มีถ้อยคำอย่างอสัตตบุรุษอย่างนี้ มีการกระทำอย่างอสัตตบุรุษอย่างนี้ มีความเห็นอย่างอสัตตบุรุษอย่างนี้ ให้ทานอย่างอสัตตบุรุษอย่างนี้แล้ว หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในคติของอสัตตบุรุษ คติของอสัตตบุรุษคืออะไร คือนรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน 92 พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษพึงรู้จักสัตบุรุษหรือว่าผู้นี้เป็นสัตบุรุษ ภิกษุเหล่านั้นทูลตอบว่า รู้พระพุทธเจ้าค่ะ ดีละภิกษุทั้งหลาย เป็นไปได้ที่สัตบุรุษจะพึงรู้จักสัตบุรุษว่า ผู้นี้เป็นสัตบุรุษ ส่วนสัตบุรุษพึงรู้จักอสัตบุรุษหรือว่า ผู้นี้เป็นอสัตบุรุษ รู้พระพุทธเจ้าค่ะ ดีละ ภิกษุทั้งหลาย เป็นไปได้ที่สัตบุรุษจะพึงรู้จักอสัตบุรุษว่า ผู้นี้เป็นอสัตบุรุษ เพราะว่าสัตบุรุษเป็นผู้ประกอบด้วยสัตธรรม มีความภักดีต่อสัตบุรุษ มีความคิดอย่างสัตบุรุษ มีความรู้อย่างสัตบุรุษ มีถ้อยคำอย่างสัตบุรุษ มีการกระทำอย่างสัตบุรุษ มีทิฏฐิอย่างสัตบุรุษ ให้ทานอย่างสัตบุรุษ สัตบุรุษประกอบด้วยสัตธรรมเป็นอย่างไร คือสัตบุรุษในโลกนี้ เป็นผู้มีศรัทธา มีหิริ มีโอตตัปปะ มีสุตตะมาก ปรารภความเพียร มีสติตั้งมั่น มีปัญญา สัตบุรุษประกอบด้วยสัตธรรมเป็นอย่างนี้ สัตบุรุษผู้ภักดีต่อสัตบุรุษเป็นอย่างไร คือสัตบุรุษในโลกนี้ มีสมณพราหมณ์ผู้มีศรัทธา มีหิริ มีโอตตัปปะ มีสุตตะมาก ปรารภความเพียร มีสติตั้งมั่น มีปัญญา เป็นมิตร เป็นสหาย สัตบุรุษผู้ภักดีต่อสัตบุรุษเป็นอย่างนี้ สัตบุรุษมีความคิดอย่างสัตบุรุษเป็นอย่างไร คือสัตบุรุษในโลกนี้ ย่อมไม่คิดเพื่อเบียดเบียนตนบ้าง ย่อมไม่คิดเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ย่อมไม่คิดเพื่อเบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายบ้าง สัตบุรุษมีความรู้อย่างสัตบุรุษเป็นอย่างไร คือสัตบุรุษในโลกนี้ ย่อมรู้เพื่อไม่เบียดเบียนตนบ้าง ย่อมรู้เพื่อไม่เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง ย่อมรู้เพื่อไม่เบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายบ้าง สัตบุรุษมีความรู้อย่างสัตบุรุษเป็นอย่างนี้ สัตบุรุษผู้มีถ้อยคำอย่างสัตบุรุษเป็นอย่างไร คือสัตบุรุษในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการพูดส่อเสียด เว้นขาดจากการพูดคำหยาบ เว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ สัตบุรุษผู้มีถ้อยคำอย่างสัตบุรุษเป็นอย่างนี้ สัตบุรุษผู้มีการกระทำอย่างสัตบุรุษเป็นอย่างไร คือสัตบุรุษในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม สัตบุรุษมีการกระทำอย่างสัตบุรุษเป็นอย่างนี้ สัตบุรุษผู้มีทิฏฐิอย่างสัตบุรุษเป็นอย่างไร คือสัตบุรุษในโลกนี้เป็นผู้มีทิฏฐิอย่างนี้ว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยันที่บูชาแล้วมีผล การเซ่นสรวงเช่นเซ่นสรวงแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วมีในโลกนี้ โลกหน้ามี มารดามีคุณ บิดามีคุณ สัตว์ที่เป็นโอปปาติกะมีอยู่ สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติปฏิบัติชอบ ทำให้แจ้งโลกนี้โลกหน้า ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง และสอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง ก็มีอยู่ในโลก สัตบุรุษผู้มีทิฏฐิอย่างสัตบุรุษเป็นอย่างนี้ สัตบุรุษให้ทานอย่างสัตบุรุษเป็นอย่างไร สัตบุรุษให้ทานอย่างสัตบุรุษเป็นอย่างไร คือสัตบุรุษในโลกนี้ให้ทานโดยเคารพ ให้ทานด้วยมือของตน ให้ทานด้วยความอ่อนน้อม ให้ทานอย่างบริสุทธิ์ เป็นผู้มีทิฏฐิว่าทานที่ให้แล้วมีผล ดังนี้แล้วจึงให้ทาน สัตบุรุษให้ทานอย่างสัตบุรุษเป็นอย่างนี้ สัตบุรุษนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยสัตธรรมอย่างนี้ มีความภักดีต่อสัตบุรุษอย่างนี้ มีความคิดอย่างสัตบุรุษอย่างนี้ มีความรู้อย่างสัตบุรุษอย่างนี้ มีถ้อยคำอย่างสัตบุรุษอย่างนี้ มีการกระทำอย่างสัตบุรุษอย่างนี้ มีทิฏฐิอย่างสัตบุรุษอย่างนี้ ให้ทานอย่างสัตบุรุษอย่างนี้แล้ว หลังจากตายแล้วย่อมบังเกิดในคติของสัตบุรุษ คติของสัตบุรุษคืออะไร คือความเป็นใหญ่ในเทวดา หรือความเป็นใหญ่ในมนุษย์ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาษิตนี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดี ต่างชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล จุลปุณณมสูตรที่10จบ เทวทหะวรรคที่1จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. เทวทหสูตร 2. ปัญจัตยสูตร 3. กินติสูตร 4. สามคามสูตร 5. สุนัขขตสูตร 6. อเนนชัตสัปปยายสูตร 7. คณกะโมคคลานะสูตร 8. โคปกะโมคคลานะสูตร 9. มหาปุณณมสูตร 10. จุลปุณณมสูตร